สวัสดีค่ะ พบกับช่องขุนเดชพากิน Channel เนาะค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดแคบหมูให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เฮ็ดมื้อนั้น มี เอฟ ซี เรียกร้องมาบอกว่าเฮ็ดแคบหมูให้เบิ่งแหน่ มื้อนี้ก็เลยจัดให้เลยจ้ะพี่น้อง เอามาเบ้อ นี่ล่ะ เราก็เตรียมหนังหมูที่เราหั่นไว้เนาะค่ะ เอาเกลือใส่กับน้ำส้มสายชูเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้เราก็คั้นคั้น คั้นให้มันเข้ากันเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้พอคั้นให้เข้ากันแล้วบัดนี้เราก็เอาลงเจียวเลยค่ะพี่น้อง เตรียมกระทะให้เรียบร้อย เอาหนังหมูลงค่ะพี่น้อง หนังหมูอันนี้มันบ่หลายเด้อค่ะพี่น้อง อั่น มื้อนั้นแม่บ้านไปในเมืองมาก็เลยไปเห็น ไปเห็นมาก็เลยซื้อมาเนาะค่ะ มีแต่หนังค่ะ มันบางบางค่ะพี่น้อง เราก็เจียวไปเรื่อยเรื่อยเด้อค่ะพี่น้อง เราเอาน้ำลงพอให้มันต้มหนังหมูให้มันสุกก่อนนะคะ แล้วเราก็คะลนคะลนไปจนให้น้ำมันแห้งเนาะค่ะพี่น้อง เอาคะลนหนังหมูมันก็สิเริ่มสุกเนาะค่ะ อันนี้มันเริ่มสุกแล้วน้ำมันก็แห้ง พอน้ำแห้งมันก็สิเริ่มเจียวเด้อบัดนี้ ก็สิเป็นน้ำมันออกมาให้เราได้เจียวกากหมูเนาะค่ะพี่น้อง ไปแล้วนะคะ เจียวไปเรื่อยเรื่อยค่ะ คะลนไปเรื่อยเรื่อยค่ะ ใช้พลังงานหลายเด้อค่ะพี่น้องในการ อั่น เฮ็ดกากหมูนี่ค่ะ จนปวดฮอดแขนน่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดโดนหลายนี่แม่บ้านก็มารีให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ สิได้เบิ่งจนจบเนาะค่ะ แต่ว่าแม่บ้านหั้นจนปวดแขนค่ะพี่น้อง นี่ก็เริ่มเจียวได้ เริ่มเหลืองแล้วเด้อค่ะพี่น้อง นี่พอเหลืองแล้วบัดนี้จักหน่อยนี่มันเริ่มแตกเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะแล้วให้พี่น้องค่ะเร่งไฟแรงเด้อบัดนี้ค่ะ พอเร่งไฟแรงมันก็สิเริ่มแตกเริ่มฟูเด้อค่ะพี่น้อง ก็เริ่มฟูแล้วค่ะพี่น้อง เร่งไฟขึ้นให้มันอันนั้น นี่เริ่มเหลืองแล้ว เริ่มฟูเริ่มหยังแล้วพี่น้อง นี่เริ่มงามแล้วค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ บัดนี้เราก็พอมันเหลืองมันเริ่มอันนี้แล้วเราก็หาแนวมาตักขึ้นเด้อพี่น้องบาดนี้ นี่ได้ที่แล้วเดะนี่ โอ้ย ฟูแล้ว ฟูแล้ว บาดนี้เราก็ตักขึ้นค่ะพี่น้อง ตักแล้วเอาไปพักไว้ให้มันเย็นเนาะค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้อง ไปแม่พี่น้อง ไปเด็ดบักหุ่งมาแม่พี่น้องเอ๋ย บาดนี้ ตำบักหุ่งจ้า ขอบคุณ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ขุนเดชพากิน Channel แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ทางช่องเฟซบุ๊กแล้วก็ยูทูบเด้อค่ะ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อจ้า